สวัสดีครับ อยู่กับเกม LINE RAnger นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่น เล่นเกม <laughs> เล่นวิธีผ่านด่านพวกนี้นะครับ หรือด่านไหนๆก็ได้ นะครับ ก็ใช้สูตร เอ่อ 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 ใช้สูตรตัวชนหน้าสามตัวนะครับ เป็นสูตรที่ใช้กันมานานแล้วนะครับ นะสูตรสามตัวชนหน้าตัวหน้านะครับ ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้ใส่อะไร อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อันนี้ใส่ไปนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูในด่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอมาเล่นด่านนี้นะครับ เพราะว่าด่านนี้มัน พออัดคลิปไปแล้วเล่นไปมันจะกระตุกนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละแพ้นั่นแหละ ผมขอมาเล่นด่านล่างๆหน่อยนะครับ เพราะด่านนี้มันกระตุกนะครับ นะครับ ดูจาก เนี่ยเห็นไหม <sighs> นี่เล่นด่านนี้แล้วกัน นี่นะครับใช้ทีมนี้ เอาเพื่อนไปด้วย มาถึงนะครับ ไม่ต้องอัพแร่นะครับ ปล่อยตัวชนไปก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วพอเราใกล้ตายปุ๊บ เราก็พัดมัน เข้า มันเหมือนอัดป้อมนะครับ แต่ตัวผมไม่มีตัวไหนอัดได้ แล้วก็แช่แข็ง แล้วก็ปล่อยเพื่อน แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคืออสึกะมันจะช็อตให้พวกนี้อยู่ นี่ แล้วจากนั้นไวท์ไทเกอร์มันจะกระแทกออกไป เห็นนะ เด็กไหนแล้วนะ จากนั้นมันก็จะเหลือฐานเปล่าๆไว้ให้เราตี จบ จบแล้ว จบแล้ว <laughs> ง่ายๆ <sighs> ก็จบแล้วนะครับ พอมันออกมาอสึกะมันจะช็อต พอมันหยุดปุ๊บ ไวท์ไทเกอร์มันจะกระแทกออกไปอีก ผมเล่นด่านนี้ให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะเล่นด่านนี้ให้ดูนะครับ มันคงไม่แหลกหรอกมั้งด่านนี้ อือหือ ง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อีกอะ ชิวๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ้อ อ้อเอาไปทำอะไร ก็ไม่รู้นะครับ ก็ โอเค ได้ละ ลองด่านนี้เลยดีกว่ามา ถ้าไม่กระตุกนะ ผมผ่าน เอาจริงนะเพื่อนไม่ต้องก็ได้เยอะ <laughs> แล้วเอาไป เอาไปเผื่อ มาครับ มาครับ มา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 ครับ อืม มาครับ อืม มาครับ มาครับ <gasps> มา ผมเสียเพื่อนคนเมื่อกี้ไปแล้ว ไม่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  โอ้ โอ้ ใช้ได้ โอเค มา เริ่ม อุ๊ย ยากด่านนี้ เพราะมัน โอ้ มันแหลกเลยเหรอ โอ้โห แหลก แหลกมากครับ ตกมาก โอ้โห กว่าจะปิ้นออกมาแต่ละที มันวาร์ปกันมั่วแล้วครับ โอ้ ดูท่าแล้วน่าจะแพ้นะครับ แพ้เพราะกระตุกครับ แพ้เพราะกระตุก ผมรู้เลย แพ้เพราะกระตุกครับ ใช่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับตัวผม เฮ้ย เอาแล้ว อุ้ยเอาเด้ เอาเด้ใส่ใส่ ไม่สู้เขา สู้เขา ไม่มันมาแล้วมันมาแล้วไปเลยค่ะ แพ้แพ้ แพ้ลุย แพ้ลุย จบ โชว์เสียว ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ